สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
พวกเขาเป็นนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนซือไดเคอร์ ไม่มีใครอยากเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ตลอดไป พวกเขายังหวังที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยหลานซินโหย หลานซินโหยมองในดวงตาที่แผดเผาของสหายที่อยู่ตรงหน้า รู้สึกอบอุ่นและสะเทือนใจ เขาหายใจเข้าลึกๆและพูดว่าเอาละเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป พวกเราทั้งเจ็ดกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ในการแอบเข้าไปในดาวเทียนหลง และจะออกเดินทางเร็วๆนี้ เมื่อเรามีสถานะที่ดีและมีเสถียรภาพในดาวเทียนหลง เราจะพาทุกคนไปที่ดาวเทียนหลง และทำงานร่วมกัน เหมิงฉินจะมอบอะไรบางอย่างให้แก่ทุกคน สิ่งที่เขาพูดก็คือ ผลไม้จากสมุนไพรอมตะอายุหนึ่งแสนปี แม้ว่าผลไม้เหล่านี้จะไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับสัตว์วิญญาณประเภทพืช แต่ก็ยังอุดมไปด้วยพลังงานและเหมาะสมสำหรับการรับประทานและดูดซับโดยตรง ตามลักษณะทางกายภาพของแต่ละคน การได้รับผลไม้ที่แตกต่างกันจะช่วยได้ดีมาก เราควรจะรู้ว่าภายใต้สถานการณ์ปกติ วิญญาจารย์ประเภทพืชอายุหนึ่งแสนปีขึ้นไป จะไม่สามารถให้ผลไม้สิ่งเหล่านี้ได้ ผลไม้สิ่งเหล่านี้ล้วนมีพลังชีวิตและการมอบให้ก็เท่ากับการมอบส่วนหนึ่งของพลังงานชีวิตของพวกมันออกไป แต่ด้วยสัตว์ไร้ราชสมบัติและหลานเซียนโหยที่อยู่ที่นี่ อีกทั้งสามารถไปที่ดาวเทียนหลงได้ในครั้งนี้ พวกเขาจะไม่ตาหนีโดยธรรมชาติดังนั้น พวกเขาจึงมีสิ่งดีๆเหล่านี้ และทุกคนต่างก็มีส่วนร่วมกัน ยกเว้นตัวของหลานเซียนโหยเอง หลานเซียนโหยดูดซับพลังงานชีวิตระดับเทพของต้นไม้นิรันดร์และไม่สามารถย่อยได้ในชั่วขณะหนึ่ง หลังจากตกลงใจกับเพื่อนแล้วหลานเซียนโหยและทีมของพวกเขาก็ออกเดินทางในทันที โดยไม่ชักช้า พวกเขาขับเรือรบปีกสวรรค์สามสิบสามและออกจากเรือรบหลงซานอย่างเงียบๆและมุ่งหน้าตรงไปยังดาวเทียนหลง เพื่อให้ความร่วมมือกับการกระทำของเขา กองเรืออื่นๆของสหพันธรัฐได้ล่าถอยไปยังขอบกาแล็กซี่ม้ามังกร แต่กองเรือที่เจ็ดนั้นประจำการอยู่ใกล้กับดาวเทียนหลงมากที่สุด การไปที่ดาวเทียนหลงอีกครั้ง ตัวตนของหลานเซียนโยนั้นแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ในฐานะนักสู้สวรรค์ระดับแปดเขาสามารถระดมเรือรบเมื่อใดก็ได้เพื่อสนับสนุนเรือรบเหล่านั้น และในขณะเดียวกัน เขายังสามารถระดมทรัพยากรของสหพันธรัฐจำนวนมากได้อีกด้วย แม้ว่าจะเป็นอาวุธทำลายล้างสูง แต่ตอนนี้เขามีพลังในการระดมพวกมันได้ เกี่ยวกับดาวเทียนหลงนั้น หลานเซียนโหยไม่มีความคิดที่จะวางระเบิดมันจริงๆ มีทรัพยากรมากมายที่นี่ แต่ก็ยังห่างไกลจากการพัฒนาและใช้ประโยชน์ หากดาวเทียนหลงเป็นของมนุษย์ในอนาคต นั่นจะเป็นสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นทรัพยากรขนาดใหญ่ สามวันต่อมาบนเรือรบปีกสวรรค์สามสิบสามหลานเซียนโหยได้เห็นดาวเคราะห์ที่สวยงามและใหญ่โตดวงนั้นอีกครั้ง มาที่สนามดาวรอบนอกของดาวเทียนหลงอีกครั้งและทันใดนั้น เขาก็รู้สึกคุ้นเคย เรือรบของตระกูลยูคงหายไป เขาไม่รู้ว่าเผ่าพันธุ์ยูคงและเผ่าพันธุ์เทียนหลงบรรลุข้อตกลงแบบไหน แต่ทว่าพวกเขาไม่มีความตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากันอีก ดาวเทียนหลงดูปลอดภัยกว่าครั้งสุดท้ายที่เขามาที่นี่ และไม่มีเรือรบประจำการอยู่รอบๆหลานเซียนโหยควบคุมเรือรบปีกสวรรค์สามสิบสามให้ลอยอยู่ในอวกาศ ทำให้เรือรบเงียบ เมื่อเขาออกจากดาวแม่ของเขาในครั้งนี้ สำนักถังบอกเขาว่า เมื่อเขากลับมาในครั้งนี้ เขาสามารถทำการอัปเกรดเรือรบปีกสวรรค์สามสิบสามได้อย่างครอบคลุม การอัปเกรดที่ครอบคลุมจะทำให้เรือรบแข็งแกร่งยิ่งขึ้น พร้อมที่จะไป หลานเซียนหยูลงมาจากตำแหน่งควบคุมหลัก และทุกคนก็ปลดเข็มขัดนิรภัย และมาอยู่ข้างๆเขา ทุกคนตรวจสอบตัวเอง ทิ้งทุกอย่างไว้บนเรือรบที่อาจเปิดเผยตัวตนของมนุษย์ แล้วจึงมาที่ท้ายเรือ พวกเขาแต่ละคนเข้าไปที่นั่น ในหูจักรกลเทียนยี่ของพวกเขาเอง ห้องโดยสารส่วนท้ายเปิดออกและคนทั้งเจ็ดก็ยื่นออกไป หลังจากเข้าสู่อวกาศหุ่นจักรกลเทียนยี่ก็แปลงร่างเป็นเครื่องบินรบเทียนยี่บินอย่างรวดเร็วก่อตัวกลุ่มเครื่องบินรบและบินตรงไปที่ทิศทางของดาวเทียนหลง สัตว์ร้ายราชสมบัติใช้ความสามารถในการแปลงร่าง ซึ่งครอบคลุมเครื่องบินรบเทียนยี่ทั้งเจ็ดเมื่อรวมกับความสามารถในการลักลอบของเครื่องบินรบเองพวกเขาก็หายตัวไปในอวกาศอย่างรวดเร็วอย่างเงียบๆกำลังจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ เครื่องบินรบก็ชะลอตัวลง สัตว์ไร้ราชสมบัติใช้ความสามารถในการแปลงร่าง ครอบคลุมเครื่องบินรบทั้งเจ็ดลำได้อย่างราบรื่น ทันทีที่เครื่องบินรบเบาขึ้น พวกเขาก็เข้าสู่ชั้นบรรยากาศ และผ่านระบบแลกเปลี่ยนอวกาศ พวกเขารู้สึกถึงลมหายใจแห่งชีวิตของเทียนหลงอีกครั้งหรานเซียนโหยควบคุมเครื่องบินรบและบินไปในทิศทางของเมืองหงเหลิง คราวนี้เขาระมัดระวังเป็นพิเศษสัตว์ไร้ราชสมบัติได้ใช้ความสามารถในการแปลงร่างด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดโดยไม่คำนึงถึงการใช้พลังงานเพื่อปกป้องพวกเขา ตอนนี้คนที่แข็งแกร่งบนดาวเทียนหลงควรจะกลับมาแล้ว รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญระดับสุดยอดเทพ ตามข่าวที่สถาบันการศึกษาระบุไว้อย่างน้อย กาแล็กซี่ม้ามังกร ก็มีคนแข็งแกร่งระดับสุดยอดเทพสี่คน น่าเป็นตัวเลขที่น่ากลัวมาก ไม่รู้ว่ามีกี่คนในดาวเทียนหลง ด้วยความเข้มข้นของชีวิตของดาวเทียนหลง และดาวเทียนหมาผู้แข็งแกร่ง ระดับสุดยอดเทพเหล่านี้ จะต้องอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ทั้งสองนี้ ดังนั้นไม่ว่าพวกเขาจะระมัดระวังแค่ไหน พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะระมัดระวังเกินไปได้ ตราบใดที่พวกเขาโชคไม่ดีนัก และบังเอิญไปชนกับมหาอำนาจระดับสุดยอดเทพ มหาอำนาจสุดยอดเทพเหล่านี้ จะใช้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณพระเจ้า เพื่อสแกนสนามดวงดาวเมื่อใดก็ได้ เครื่องบินรบทั้งเจ็ดกลายเป็นหุ่นจักรกลอีกครั้งและร่อนลงในป่าบริเวณชายเมืองหงเหลิง คนทั้งเจ็ดนำหุ่นจักรกลกลับไปและไม่รีบเร่ง แต่พวกเขาพักอยู่กับที่เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง เพื่อยืนยันว่าพวกเขาจะถูกค้นพบในระหว่างการแทรกซึมหรือไม่ เมื่อปรากฏว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ความสามารถในการแปลงร่างของสัตว์ไร้ราชสมบัตินั้นทรงพลังจริงๆ หลังจากพักผ่อนได้หนึ่งชั่วโมง ทั้งเจ็ดคนก็รู้สึกสดชื่นเต็มที่ หลานเซนโยขอให้อีกหกคนกระจายออกไปและทำการลาดตระเวน หลังจากยืนยันว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดอยู่รอบๆ เขาก็ยกมือขึ้นและใช้พลังจิตเพื่อเปิดใช้งานวงแหวนแห่งโชคชะตา วงแหวนแห่งโชคชะตาส่องแสงประกาย ซูเราเป็นคนแรกที่ปรากฏอยู่ข้างๆหลานเซนโย ซูเราหายใจออกยาวๆจากนั้น มองไปรอบๆด้วยสีหน้าประหลาดใจ ช่างมีพลังชีวิตมากมายอะไรเช่นนี้ เขามองไปที่หลานเซนโย พวกเราอยู่บนดาวเทนหลงแล้วใช่ไหม หลานเซนโยพยักหน้า ขณะนี้เราอยู่ในบริเวณชานเมืองของเมืองหงเหลิง ซูเหลานั่งยองๆ และเอามือติดดิน มือของเขากลายเป็นรากไม้และเจาะเข้าไปในดิน หลังจากนั้นไม่นานดวงตาของซูเหลาเริ่มเปลี่ยนไป จากความประหลาดใจเริ่มแรกกลายเป็นความตื่นเต้น เขาหันไปมองหลานเซนโยและพยักหน้าอย่างแรงว่า เจ้าพูดถูก ระดับพลังงานชีวิตที่นี่แตกต่างกันมาก แม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะเทียบไม่ได้กับเมืองฟ้านิรันดร์ แต่ระดับพลังงานชีวิตโดยรวมบนโลกใบนี้ก็สูงเกินไป ช่างเป็นบ้านสมบัติขนาดใหญ่จริงๆ หลานเซียนโยกล่าวว่า สิ่งเดียวที่ข้ากังวลคือ เรามาจากดาวโต้หลัว ลมหายใจแห่งชีวิตของเราแตกต่างจากลมหายใจแห่งชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่นี่อย่างมาก ได้เป็นไปได้ที่เราจะถูกค้นพบโดยสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแกนกลางของพลังงานชีวิตของดาวเคราะห์ดวงนี้ ลักษณะชีวิตไม่สามารถกำจัดได้ ซูเรายิ้มเล็กน้อยและพูดว่า เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้าได้รับใช้ต้นไม้นิรันดร์มาหลายปีแล้ว และได้ทำการวิจัยมากมาย เกี่ยวกับแก่นแท้ของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้สำหรับดาวเคราะห์เป็นไปได้จริงๆ ที่แกนกลางของสิ่งมีชีวิตมีความฉลาดในตัวเอง และเป็นสติปัญญาที่สูงกว่า แต่จะไม่ใช้สติปัญญาของตัวเองในการสำรวจ มันเป็นรูปแบบชีวิตที่ทรงพลังในจักรวาล โดยส่วนใหญ่จะหลับไหลโดยการดูดซับพลังงานในจักรวาลอย่างเงียบๆ หากไม่มีสถานการณ์พิเศษก็แทบจะไม่มีวันตื่นเลย กล่าวอีกในหนึ่ง มันจะไม่ตื่นง่ายๆจนกว่าจะรู้สึกว่าถูกคุกคาม ความจริงที่ว่าผู้เชี่ยวชาญระดับเทพสุดยอดสามารถปรากฏบนดาวเทียนหลงได้แสดงให้เห็นว่าระดับพลังงานชีวิตที่นี่สูงมาก เมื่อพิจารณาจากลักษณะชีวิตของดาวเคราะห์ดวงนี้ แกนพลังงานชีวิตของมันจะต้องหลับสนิทมาก เว้นแต่ว่าจะมีสถานการณ์พิเศษ เช่น วิวัฒนาการและการทำลายล้างโลกไม่เช่นนั้น มันจะไม่ตื่นขึ้นตามใจชอบอย่างแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงการสำรวจสิ่งภายนอกได้ง่ายๆ สำหรับสิ่งนี้เราเป็นเพียงฝุ่นผงในจักรวาล เราจะลองออกไปดูว่าฝุ่นจะตกใส่เจ้าไหมดังนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับแก่นแท้ของพลังงานชีวิตที่นี่ เว้นแต่ว่าวันหนึ่งการดำรงอยู่ของเราได้คุกคามความอยู่รอดของโลกใบนี้ มันจะไม่มุ่งเป้ามาที่เราโดยเฉพาะยิ่งกว่านั้น พลังงานชีวิตยังเป็นพลังงานดั้งเดิมที่สุดในจักรวาลนั่นคือ จักรวาลถือกำเนิดมาจากการทำลายล้าง เมื่อกำเนิดขึ้นครั้งแรกทั้งหมด พลังชีวิตของทุกคนมีลักษณะที่เหมือนกัน หรืออาจกล่าวได้ว่าไปถึงจุดหมายเดียวกัน ผ่านเส้นทางที่ต่างกัน ซึ่งเป็นพลังดั้งเดิมที่สุด รูปแบบชีวิตบนดาวเคราะห์ต่างๆ จะควบคุมพลังงานชีวิตในรูปแบบต่างๆเท่านั้น พลังงานชีวิตไม่มีความแตกต่างกันมากนัก สถานที่แห่งนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ เราสามารถดูดซับพลังงานชีวิตได้โดยไม่ต้องมีหลักการใดๆ และในขณะเดียวกันเราก็สามารถสำรวจพลังงานชีวิตได้ เซนโย เจ้าต้องใช้วงแหวนแห่งโชคชะตา เพื่อทิ้งร่องรอยแห่งชีวิตไว้บนพวกเราแต่ละคน แล้วปล่อยให้ทุกคนแยกย้ายกัน เจ้าสามารถติดต่อเราได้ตลอดเวลาผ่านการสื่อสารทางจิตวิญญาณ เมื่อเจ้าต้องการความช่วยเหลือ เจ้าสามารถหาเราได้ในบริเวณใกล้เคียง จากนี้ไปเราทุกคนก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ เมื่อเจ้าพร้อมที่จะกลับไป ก็เรียกข้าก็แล้วกัน ตกลงหลานเซียนอยู่พยักหน้า จากนั้นก็รวบรวมสัตว์วิญญาณประเภทพืชในวงแหวนแห่งโชคชะตา ปฏิกิริยาของพวกเขาแทบจะเหมือนกับซูเราในตอนแรก พวกเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ และในไม่ช้าก็กลายเป็นการถอนหายใจ เห็นได้จากสีหน้าตื่นเต้นของพวกเขาว่าพวกเขายังคงพอใจกับสถานที่แห่งนี้มาก ภายใต้การแนะนำของซูเราหลานเซียนอยู่ได้ทิ้งร่องรอยแห่งชีวิตไว้บนวงแหวนวิญญาณแห่งโชคชะตาให้กับสัตว์วิญญาณประเภทพืชทุกชนิด หลังจากทิ้งร่องรอยไว้ เขาก็ใส่พลังจิตของเขาเข้าไปในวงแหวนแห่งโชคชะตาอีกครั้ง และเขารู้สึกได้ถึงอิทธิพลภายในวงแหวนแห่งโชคชะตา ลักษณะชีวิตแต่ละอย่างเขาสามารถเชื่อมโยงพลังจิตของเขากับพลังจิตของสัตว์วิญญาณประเภทพืชเหล่านี้ ผ่านผนึกเหล่านี้เพื่อบรรลุจุดประสงค์ในการสื่อสาร ทุกคน ข้าจะไม่สุภาพ ข้าจะอยู่ที่นี่ก่อน ฮ่าฮ่า ซูเราส่งเสียงหัวเราะเสียงดัง แล้วเดินไปที่ร่องในป่า รากหลุดออกมาจากร่างของเขาแล้วเจาะดินเข้าอย่างรวดเร็ว และร่างก็ขยายออกตามนั้น ต่อมาสักพักก็กลายร่างจากมนุษย์เป็นต้นไม้สูงตระหง่านที่มีกิ่งก้านและใบไม้อันเขียวชอุ่ม เซียนโหยข้าจะดูดกลืนลมหายใจของโลกใบนี้ ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือ รากของข้าจะเจาะลึกกว่าพืชพันธุ์ธรรมดาทั่วไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมแม้ว่าเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพ แต่เขาก็ไม่ได้กังวลมากนักเกี่ยวกับการถูกค้นพบ สัตว์วิญญาณประเภทพืชอื่นๆหลายสิบคนไม่สามารถรอได้เป็นเวลานาน พวกเขากล่าวคำอำลากับหลานเซียนโหยวและแยกย้ายกันไป ทุกๆคน พวกเขามีลักษณะเฉพาะของตัวเอง และสภาพแวดล้อมที่พวกเขาชื่นชอบ พวกเขาจะหาสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพวกเขาที่จะอยู่และฝึกฝน เมื่อพวกเขาทั้งหมดแยกย้ายและหายไปหลานเซียนโหยวก็รู้สึกถึงผนึกลมหายใจอย่างเงียบๆและยืนยันการติดต่อนั้นถูกต้อง เขาสามารถสื่อสารกับพวกเขาได้ตลอดเวลา วิญญาจารย์ประเภทพืชเหล่านี้สามารถสื่อสารและเข้าใจสถานการณ์การฝึกฝนของพวกเขา สิ่งแรกที่เขาต้องทำในการแทรกซึมก็เสร็จสมบูรณ์ หากการฝึกฝนของพวกเขาในดาวเทียนหลงเป็นไปได้ด้วยดีในครั้งนี้ และพวกเขาสามารถนำพลังงานชีวิตกลับไปที่ต้นไม้นิรันดร์ได้ ต้นไม้นิรันดร์และทีมของพวกเขาก็จะได้รับประโยชน์สูงสุด แม้แต่สัตว์วิญญาณประเภทพืชอายุแสนปีที่ไม่ได้มาด้วยก็จะมารวมตัวกัน และพวกเขาจะได้รับประโยชน์ในครั้งนี้ด้วย เสี่ยวเปาแปลงร่างได้ ยกเว้นไปชิวเชียวอีกหกคนถูกสัตว์ไร้ราชสมบัติแปลงร่าง เป็นรูปลักษณ์ของชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินอย่างรวดเร็ว หลานเซียนโหยหยิบเสื้อผ้าของดาวเทียนหลงที่พวกเขาซื้อครั้งล่าสุดในเมืองหงเหลิงมาสวมใส่และพวกเขาก็กลายเป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่บนดาวเทียนหลง คนทั้งเจ็ดคนเดินบนถนนและถูกนำโดยไปชิวเชียวมุ่งหน้าสู่เมืองหงเหลิง ตอนนี้ข้าควรจะติดต่อหวงเหยินหลงไหม ไปชิวชิวถามหลานเซียนหยูหลานเซียนหยูพยักหน้าและพูดว่า ติดต่อเขาและทดสอบดูน้ำเสียงของเขา ไปชิวชิวพยักหน้าเธอเริ่มที่จะติดต่อหงเหยินหลงโดยผ่านเครื่องมือสื่อสารวิญญาณใช้เวลาไม่นานก่อนที่การสื่อสารจะเชื่อมต่อกัน ชิวชิวในไม่ช้าเสียงประหลาดใจของหวงเหยินหลงก็ดังมาจากอีกด้านหนึ่ง ในที่สุดเจ้าก็ติดต่อข้ามา ข้าคิดว่าเจ้าจะหายไปแล้วไม่มีข่าวใดจากเจ้าเลยตั้งแต่เจ้าจากไป ไปชิวชิวพูดอย่างเย็นชาว่าครั้งที่แล้วเจ้ารีบออกไป ใครจะรู้ว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ข้ากลับไปเก็บของสถานที่ที่ชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินอาศัยอยู่มีสัญญาณไม่ค่อยดีเจ้าก็รู้ สถานที่ไร้แห่งที่พวกเราอาศัยมันอยู่ใต้ทะเลการติดต่อพวกเรานั้นยากจริงๆทันใดนั้นหวังเหยินหลงก็ตระหนักได้ ไปชิวชิวราบลิ้นของเธอไปที่หลานเซียนหยูอันที่จริง เธอแค่พูดไปอย่างนั้นพวกเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าสัญญาณของชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินนั้นดีหรือไม่ดีแต่ว่าเราเคาะดวงใดก็จะต้องมีสถานที่ที่สัญญาณนั้นส่งไม่ถึงหวงเหยินหลงถามไปชิวชิวว่าแล้วตอนนี้เจ้าอยู่ไหนไปชิวชิวตอบว่าเราเกือบจะถึงเมืองหงเหลิงแล้วหวงเหยินหลงพูดขึ้นว่าดีมากข้าได้จัดหาที่พักให้กับเจ้านานแล้วข้าจะติดต่อเจ้าเมื่อเจ้ามาถึงเจ้าส่งตำแหน่งของเจ้ามาให้ข้าข้าจะเข้าไปรับเจ้าตกลงไปชิวชิวเห็นด้วยเธอวางสายไปชิวชิวมองไปที่หลานเซนโยหลานเซนโยหลีตาลงเล็กน้อยและพูดขึ้นว่าเมื่อพิจารณาจากน้ำเสียงของเขาเขาไม่ควรสงสัยในตัวตนของเจ้า เขาจะต้องไปที่ชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินเพื่อตรวจสอบแต่เขาไม่ควรจะค้นหาอะไร หากเป็นกรณีนี้หากเขาถามคำถามเจ้าก็แค่บอกว่าเจ้าเป็นสมาชิกของกลุ่มทะเลสีน้ำเงินมาโดยตลอดและโดยธรรมชาติแล้วจะไม่มีใครรู้ตัวตนของเจ้าไปชิวชิวพูดขึ้นว่าเจ้าจะบอกเขาว่าตอนนี้เจ้ามาจากเผ่ามังกรด้วยหรือไม่ หลานเซียนหยูส่ายหัวและพูดว่าไม่ต้องรีบร้อนแค่ค่อยๆก้าวไปทีละขั้นเจ้าบอกเขาเร็วเกินไปความเสี่ยงที่จะถูกเปิดเผยก็จะสูงมากตรวจสอบทัศนคติของพวกเขาที่มีต่อเจ้าก่อนดูจากการสนทนาครั้งล่าสุดกับพวกเขาพวกเขาเห็นคุณค่าความแข็งแกร่งของเจ้ามาก หากหงเหยินหลงมีความคิดชั่วร้ายเกี่ยวกับเจ้ามันคงไม่สายเกินไปที่จะเปิดเผยตัวตนของข้า หลานเซียนหยูพูดกับหลิวเฟิงว่าเจ้าคนบ้าหลิวเฟิงติดต่อเหลียงฝูและขอให้เขามาที่เมืองหงเหลิงเพื่อตามหาเราบอกเขาให้มาที่เมืองหงเหลิงโดยเร็วที่สุด เราสามารถเปิดร้านในเมืองหงเหลิงใกล้กับศูนย์การค้าแร่โดยเชี่ยวชาญในการซื้อแร่ต่างๆและทำการค้าแร่ ทุนเริ่มต้นจะใช้จากการเก็บเกี่ยวครั้งล่าสุดของเราจากนั้นให้เลี้ยงปูหาตัวตนทางกฎหมายสำหรับพวกเจ้าแต่ละคนดังนั้นมันจะสะดวกมากสำหรับเราที่จะอยู่ที่นี่เป็นเวลานานในอนาคต หลานเซียนโยพูดกับเฉียนเล่ยว่าเจ้าอ้วนเจ้าและเหมิงฉินก็ไปหาบ้านที่เงียบสงบเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยไม่จำเป็นต้องหรูหราหรือเด่นจนเกินไปตราบใดที่ยังเหมาะกับการอยู่อาศัยของเรา ไม่มีปัญหาเฉียนเล่ยตอบตกลงทันที ฮุยฮุยหยัวเก๋อมากับข้าวและเซียวเซียวเพื่อเยี่ยมชมบ้านพักที่หวงเหยินหลงจัดไว้ให้ เมื่อเจ้าคนบ้าไปแล้วภาพลวงตาที่เสี่ยวเปาทิ้งไว้ให้เจ้าจะสามารถคงอยู่ได้เป็นเวลาสามวันดังนั้นในวันที่สามหลังจากนั้นเจ้าก็ต้องกลับมาหาข้าการแปลงร่างนั้นจะอยู่ได้นานเมื่อไม่มีการต่อสู้เมื่อต่อสู้แล้วจะมีพลังงานผันผวนอย่างรุนแรงภาพลวงตาจะหายไปในไม่ช้าและบุคคลที่ถูกแปลงร่างจะแสดงร่างกายที่แท้จริงของเขาการแปลงร่างของแมลงท้องฟ้าก่อนหน้านี้เพราะมันมีความผันผวนของอากาศที่รุนแรงเกินไปดังนั้นพวกเขาจึงอาจจะถูกค้นพบไม่นานหลังจากที่พวกเขาจากไป หลังจากที่หลานเซียนอยู่มอบหมายงานแล้วและในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงเมืองหงเหลิงทั้งเจ็ดคนแยกจากกันและดำเนินการอิสระเมื่อกลับมาอีกครั้งครั้งนี้พวกเขาจะแตกต่างจากครั้งที่แล้วมันแตกต่างเมื่อพวกเขามาครั้งที่แล้วอาจกล่าวได้ว่ามันน่าอดสูและไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับดาวเทียนหลงเลยแต่คราวนี้สิ่งสำคัญอันดับแรกของพวกเขาคือการตั้งรกรากที่นี่และการมีตัวตนทางกฎหมายที่นี่ก่อนหลานเซียนโหยมีความคิดเบื้องต้นแล้วหากสหพันธรัฐโต้หลัวต้องการเอาชนะกาแล็กซี่มามังกร มันจะไม่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนอย่างแน่นอน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ